สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องก้อนในปอดในคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญเวชกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่เราเจอกันบ่อย แล้วก็เป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เรา ไปตรวจอาจจะเอ็กซเรย์มาหรือมีอาการแล้วไปเอ็กซเรย์เพิ่มก็เจอเป็นก้อนในปอดนะครับแล้วเรามีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้เป็นโรคเอดส์นะ ใน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยก็ได้มาจากเรื่องของ Clinical Imaging Algorithm Approach นะครับ ก็คือในการวินิจฉัยผู้ป่วยคนที่มีก้อนในปอดนะครับเนื่องจากคุณหมอ กลุ่มคุณหมอที่เขาเขียนบทความนี้ขึ้นมาคือคุณหมอโทมัสนะครับ แล้วเขาก็ หลายหมอเลยนะครับ ลงในวารสารชื่อ Chest นะครับในปี 2025 นะครับ ซึ่งก็เป็นวารสารเกี่ยวกับโรคปอดนั่นเองนะครับ ซึ่ง ใครที่มีก้อนในปอดอยู่เนี่ย พอเราฟัง วันนี้คลิปวันนี้เนี่ยก็น่าจะรู้ว่ามันมีอาการอย่างไร แล้วก็การหาสาเหตุเนี่ยมันยากนะ มันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องอาศัยซักประวัติตรวจร่างกายที่ละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ ในเรื่องของก้อนในปอดเนี่ยจริงๆแล้ว เราเป็นคนปกติเนี่ยเราก็สามารถเจอก้อนในปอดได้นะครับ แต่เราก็จะไปคิดถึงอีกกลุ่มโรคหนึ่ง วันนี้จะมาพูดถึงก้อนในปอดของคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะกินยากดภูมิคุ้มกันอยู่ กินยาสเตียรอยด์หรือปลูกถ่ายอวัยวะมานะครับ หรือเป็นโรคมะเร็งต้องได้ยากดภูมินะจะหมายถึงคนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้รวมในคนไข้เอดส์นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเอดส์แล้วมีก้อนในปอดก็จะเป็นโรคอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาแยกหัวก่อน ก้อนในปอดคนปกติ ก้อนในปอดคนภูมิคุ้มกันต่ำนั้น ซึ่งเราจะมาพูดในวันนี้นะครับ คนกลุ่มนั้น อาจจะมีการไปปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับ เรื่องของถ่ายสเต็มเซลล์ใช่ไหมครับ ไปปลูกถ่ายตับปลูกถ่ายหัวใจมานะครับ ได้เคมีบำบัดพวกนี้ก็คือเป็นกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ โรคเนี่ยมันมีหลายโรคที่ทำให้เกิดก้อนในปอด ก็สาเหตุอาจจะเป็นติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ได้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเอ๊ะมันยากยังไงนะครับ เวลาที่เรามีก้อนในปอดมา สิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือเราต้องการรู้ว่าเราเป็นเมื่อไหร่นะครับ การที่เรารู้ว่าเราเป็นเมื่อไหร่เนี่ยแล้วระยะเวลาตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมาช่วยในการแยกโรคได้นะ นี่คือสิ่งสำคัญเวลาที่คุณหมอต้องถามว่า เอ๊ะเราเจอก้อนตัวนี้นานหรือยัง บางทีไปดูอ้าวมันมีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนี่ใช่ไหมไปดูผลเอ็กซเรย์เก่าอ้าวมันมีมา2ปีแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโรคอีกกลุ่มหนึ่งแต่บางคนอ้าวเพิ่งเอ็กซเรย์ไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วยังปกติ พอมาวันนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอ๋อมีก้อนในปอดเกิดขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นโรคอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะแยกเบื้องต้นก็คืออาศัยระยะเวลาถ้าสามารถทำได้นะ เพราะบางคนเนี่ย ไม่มีอาการเลยก็เลยต้องอาศัยผลเอ็กซเรย์อย่างเดียว แต่ถ้ามีอาการเนี่ยมันก็จะอาจจะพอบอกได้ ซึ่งตรงนี้บางทีมันก็หายากเหมือนกันนะว่าเราเริ่มเป็นจริงๆเมื่อไหร่ เพราะบางคนเป็นแต่ไม่มีอาการนะครับ แล้วพอมันเป็นเยอะถึงค่อยมีอาการอย่างเงี้ย เรามักจะเจออย่างนี้บ่อยนะครับ ถ้าเราแยกได้เราก็แยกที่ 12 สัปดาห์ก็คือประมาณ 3 เดือนนะครับ น้อยกว่า 3 เดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะแยกเนี่ยนอกจากระยะเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูขนาดของมันด้วยนะครับ ในที่นี้ถ้ามันเป็นก้อนหรือเป็นจุดเล็กๆในปอดเนี่ยเราจะมีภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่า nodule เวลาเราไปอ่านผลเอ็กซเรย์บางคนไปตรวจสุขภาพที่เอกชนเนาะเขาก็จะมีผลอ่านเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วเราอ่านเราไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งคำว่า nodule เนี่ยก็คือหมายลักษณะเป็นก้อนทึบที่ขอบเขตชัดเจนนะครับ ขนาดเนี่ยก็คือน้อยกว่า 30 มิลลิเมตรหรือน้อยกว่า 3 เซนติเมตรนะครับ ถ้าอ่านเป็น micro nodule ก็คือเล็กมากไมโครเล็กใช่ไหมครับ น้อยกว่า 6 มิลลงมาเราจะเรียกไมโคร ถ้า miliary เนี่ยยิ่งเล็กไปอีกจะประมาณ 1-2 มิลเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราบอกว่าเป็นก้อนใหญ่นะ หมอบอกเป็นก้อนใหญ่อ่านว่าเป็น mass คำว่า mass เนี่ยหมายถึงมันใหญ่นะครับ ใหญ่กว่า nodule พวกนี้ก็คือเกิน 3 เซนติเมตรขึ้นมา อันนี้มันก็จะเป็น เวลาที่เราไปอ่านผลตรวจของหมอเขาที่เป็นผลเอ็กซเรย์เนี่ย จะได้รู้ว่าเวลาหมอเขียน nodule กับ mass เนี่ยมันดูที่ขนาดนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยพอมีก้อนในปอดเนี่ย อาการเนี่ยมันไม่จำเพาะมากเลยนะครับ เลยทำให้วินิจฉัยเนี่ยยาก เวลาผมเจอทีนึงก็วินิจฉัยยากนะ เพราะบางทีอาการมันไม่ตรงไปตรงมานะ อาจจะมีอาการทางระบบ เช่นมีไข้อ่อนเพลียเบื่ออาหารน้ำหนักลด ซึ่งอาการที่ว่ามาเนี่ยมันก็จะอาจจะเป็นอาการติดเชื้อ หรือเป็นอาการโรคมะเร็ง หรืออาการที่เกิดจากการอักเสบก็ได้นะครับ มันไม่ใช่การติดเชื้ออย่างเดียว และในคนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยอาการเนี่ยอาจจะน้อยนะครับ เพราะว่าเม็ดเลือดขาวอะไรเขาก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ พอเม็ดเลือดขาวทำงานไม่ดีเนี่ยการอักเสบในร่างกายก็เลยน้อย พอน้อยเนี่ยอาการมันก็เลยน้อยตามไปด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญก็เลยต้องอาศัยการตรวจวินิจฉัยทางรังสีเพิ่ม บางทีเอ็กซเรย์อย่างเดียวไม่พออาจจะต้องไปทำ CT สแกนนะครับ จึงเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมต้องส่ง CT เพราะว่ามันจะเห็นได้ชัดกว่านะครับ แล้วถ้าบางคนเนี่ยการดำเนินโรคมันเร็วเนี่ยบางครั้งมีการหายใจล้มเหลวต้องมานอนใน ICU นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็เจอได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นประวัติทางคลินิกโดยละเอียดเนี่ยบางทีคุณหมอจะซักประวัติเยอะนะว่ารักษาอะไรเป็นโรคอะไร เป็นมาแล้วกี่วันนะครับ อาการมีอะไรบ้าง รวมทั้งก็ต้องใช้ผลทางห้องปฏิบัติการเช่นเจาะเลือดใช่ไหมครับ หัตถการบางอย่างนะครับ เช่นส่องกล้องหลอดลมเพื่อไปตัดชิ้นเนื้อออกมานะครับ เพื่อยืนยันการวินิจฉัยโรคเนี่ยบางทีมันต้องทำเยอะนะครับ พอพูดถึงเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์บางคนก็อาจจะเริ่มกลัวแล้ว เอ๊ะไตจะแย่ไหมใช่ไหมครับ พอไปขอส่องกล้องเนี่ยเฮ้ยส่องกล้องมันน่ากลัวไหมส่องแล้วจะแย่หรือเปล่าต้องดมยาไหม จะมีผลข้างเคียงอะไรไหมอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ทำให้เกิดความกังวลแล้วบางคนก็ไม่อยากทำเพราะว่าบางคนสมมุติเป็นมะเร็งอยู่แล้วโดยเฉพาะมะเร็งโรคเลือดเนี่ย เกล็ดเลือดก็ต่ำเลือดก็จางใช่ไหมครับถ้าเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยบางทีคนไข้กลัวหมอก็กลัวเหมือนกันว่าเข้าไปทำหัตถการแล้วมันจะแย่นะครับมันก็ต้องเตรียมให้พร้อมก่อนแล้วก็ต้องคุยกันระหว่างหมอกับคนไข้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าเนี่ยเขาก็แบ่งนะในการ ในบทความนี้เขาก็แบ่งว่าเป็น เร็วก็คือน้อยกว่า3เดือนหรือเกิน3เดือนถ้าเป็นเรื้อรังนะครับ ซึ่งถ้ากลุ่มที่เป็นเร็วเนี่ยเรามักจะคิดถึงติดเชื้อนะ แต่ติดเชื้อเนี่ยก็จะเป็นเชื้อแปลกๆที่อาจจะไม่เชื้อเหมือนคนทั่วไปนะครับอาจจะเป็นเชื้อวัณโรคเทียมนะครับ หรือเป็นลักษณะเป็นการติดเชื้อที่มันกระจายมาที่ปอดได้มาทางเลือดมาที่ปอดนะครับอาจจะเป็นเชื้อราที่ชื่อว่าแคนดิดาหรือแอสเปอร์จิโลซิสซึ่งพวกนี้ มันต้อง อาศัยผลชิ้นเนื้อด้วยอาศัยการทางคลินิกหลายอย่างเลยผลเอ็กซเรย์ด้วยนะครับในการวินิจฉัย ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าจะเป็นพวกเนี่ยเชื้อแปลกๆนะครับ วัณโรคเทียมเชื้อราแล้วก็ไวรัสนะครับที่คนทั่วไปไม่เป็นนะครับ ส่วนถ้าไม่ใช่การติดเชื้อเนี่ยบางทีก็จะเป็นปอดอักเสบที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้ออย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือเกิดจากยาที่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองในปอดเนี่ยมันโตขึ้นมีปอดอักเสบเกิดขึ้นได้นะครับ ขณะเดียวกันถ้ามันเป็นนานเกิน3เดือนเนี่ยก็ยังเป็นโรคติดเชื้อได้อยู่นะโดยเฉพาะกลุ่มวัณโรคเทียมแล้วก็ พวกเชื้อราแอสเปอร์จิลัสเนี่ยอันนี้มันเป็นอันที่เราต้องคิดถึงนะครับในคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็อันอื่นๆที่อาจจะเป็นได้คือเป็นพวกมะเร็งนะครับมะเร็งหรือผลข้างเคียงจากยาอย่างเช่นเมโทเทรกเซตอย่างเงี้ยนะครับหรือการอักเสบที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อพวกนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโรคมันเยอะเนาะบางทีมาหาหมอเนี่ยมาหาผมนะผมก็วินิจฉัยไม่ได้ ด้วยการแบบดูภาพหรือถามประวัติอย่างเดียวมันต้องได้ชิ้นเนื้อออกมานะครับ ซึ่งเขาก็แยกออกไปอีกว่าถ้าก้อนใหญ่แมสที่เกิน3เซนที่ผมบอกนะครับพวกนี้จะคิดถึงกลุ่มมะเร็งวัณโรคหรือเชื้อราแต่ถ้าก้อนเล็กๆที่เรียกว่าโนดูน้อยกว่า3เซนเนี่ยเราก็จะไปดูในเอ็กซเรย์นะครับว่า เวลาที่ผมดูเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะไปดูว่าภาพเอ็กซเรย์ตรงนั้นเนี่ย เวลาคนไข้ถามผมหรือคนใน YouTube ถามผมเนี่ยมีก้อนเท่านี้เป็นอะไรบางทีผมตอบไม่ได้เพราะว่า ในก้อนต้องไปดูลักษณะก้อนอีกว่า มันมีลักษณะเป็นฝ้าๆรอบๆก้อนไหมถ้ามันมีเนี่ยพวกนี้บางทีเราพบในการติดเชื้อหรือเชื้อราบางชนิดเป็นพิเศษนะครับก็จะคิดถึงโรคกลุ่มนี้หรือบางทีมันเป็นโพรงหนองอยู่ด้วยก็จะคิดถึงโรคอีกกลุ่มหนึ่งขอบของก้อนชัดไม่ชัดเนี่ยก็จะเป็นคนละโรคนะครับ แล้วก็ลักษณะของก้อนที่เจอเนี่ยมันเป็นจุดๆๆที่มันอยู่ในหลอดลมไหมถ้ามันเป็นจุดอยู่ที่หลอดลมก็จะเป็นโรคที่ มักจะเป็นติดเชื้อที่มาทางการหายใจ แต่ถ้าจุดนั้นเนี่ยมันไปอยู่บริเวณส่วนของตรงเส้นเลือดนะครับ หรือต่อมน้ำเหลืองตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโรคอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกลุ่มมะเร็งนะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นมันจะเห็นว่า ภาพที่มาให้ดูอย่างจริงๆสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ จะอยากให้คนทั่วไปเข้าใจว่าการวินิจฉัยก้อนในปอดเนี่ยมันยาก มันไม่สามารถเอามาถามนิดนึงแล้วหมอเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากๆหมอคนไหนตอบได้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะมั่วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยประวัติตรวจร่างกายผลเอ็กซเรย์ที่มันชัดเจนเนี่ยแล้วก็บางคนก็ต้องไปเอาผลชิ้นเนื้อถึงจะได้ออกมานะครับ ซึ่งแบคทีเรียเชื้อราเนี่ยมันก็เจอเยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นเชื้อชื่อ Streptococcus Staphylococcus พวกนี้มันเป็นชื่อเชื้อแบคทีเรียนะครับ Nocardia ก็เป็นเชื้อที่เจอบ่อยในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ รวมทั้งเชื้อราฉวยโอกาสที่เราเจอเนี่ยบางทีเราเจอเชื้อชื่อ PCP Aspergillus Candida พวกนี้นะครับ ก็เป็นเชื้อที่เจอได้นะครับ ในกลุ่มคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับ เพราะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเรื่องก้อนในปอดของผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ย มันเป็นอะไรที่วินิจฉัยยาก ต้องอาศัยซัพพอร์ตตรวจร่างกาย ผลเอ็กซเรย์แล้วก็ผลชิ้นเนื้อด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน จะต้องมาพบหมอนะครับ เราไม่สามารถแบบไปถามตาม YouTube แล้วจะรู้ได้ว่าเป็นโรคนี้นะครับ ต้องดูเรื่องของภูมิคุ้มกันของเราด้วย แล้วก็ผลตรวจภาพเนี่ยมันสำคัญมากๆ ยิ่งมีภาพเทียบกัน เช่นของปีที่แล้วปีนี้ 3 เดือนก่อนกับเดือนนี้อะไรเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้เราคิดถึงโรคกลุ่มที่มัน ในกลุ่มนี้ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็พอเราได้วินิจฉัยที่มันถูกต้องเนี่ย มันก็ทำให้มีการรักษาที่มันถูกต้องตามมา คนไข้ก็จะหายจากโรคไวขึ้นนะครับ ซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันวินิจฉัยยากนะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ